สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่จะพาทุกคน มาช้อปปิ้งในเมืองมัสกัตนะคะ ประเทศโอมานนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ก็มากับพนักงานแผนกจัดซื้อนะคะ แต่ตอนนี้เขาก็ไปแบงก์อยู่นะคะ ในแต่ละอาทิตย์นะคะ พี่ก็จะออกมาซื้อของกับแผนกจัดซื้อนะคะ เพราะว่าของบางอย่างมันไม่มีซัพพลายเออร์นะคะ เราก็ต้องออกมาหาซื้อเองนะคะ โดยเฉพาะของไทยนะคะ วันนี้พี่จะพาเลาะซื้อของในเมืองมัสกัตกันนะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่าถนนในบ้านเมืองของเขาคือสะอาดนะคะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ทางด้านขวามือที่เรามองเห็นนั้นนะคะ ก็คือสุลต่านคาบุส Grand Mosque นะคะ เป็น mosque ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองมัสกัตนะคะ ประเทศโอมาน ซึ่ง mosque อันนี้นะคะ หรือว่ามัสยิดนะคะ อันเนี้ยพี่ก็เคยพาไปเที่ยวแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปกดดูคลิปได้นะคะ สำหรับตึกหรือว่าบ้านเรือนของเขานะคะ สีก็จะออกประมาณนี้เลยนะคะ สีเป็นสีขาว สีครีม สีน้ำตาลนะคะ คุมโทนอย่างนี้ตลอดเส้นทางนะคะ จะไม่มีสีที่แบบว่าฉูดฉาดนะคะ อันนี้ก็เป็นห้างนะคะโอมานอเวนิวมอลล์มีไอเกียด้วยนะอยู่ในนี้ มีไอเกียแล้วก็มีลูลู นะคะ ที่โอมานนี่คือรถไม่ติดเลยนะคะทุกคน ชิลมาก รถวิ่งได้เรื่อยๆเลย ร้าน ห้างแรกที่เราจะมานะคะ ก็คือนะคะสุลต่านเซ็นเตอร์ เรามากับแผนกจัดซื้อนะคะ รับรองว่าได้ของครบพบของถูกนะคะ อันนี้ก็เป็นภายใน ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราได้ของอะไรบ้างจากที่นี่นะคะ นี่นะคะทุกคนคือของที่เราจะได้จากตรงนี้นะคะ เหมือนมากับป๋ายังไงไม่รู้ ร้านแรกก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปร้านถัดไปนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปกันที่ร้านไทยนะคะ ร้านขายของไทย ถึงแล้วนะคะ ร้านสีเขียวๆนี่แหละ Riverside Market นะคะ ร้านนี้จะมีของไทยขายเยอะนะคะ ก็เลยจะมาดูร้าน มาร้านไทยแล้วก็ได้ของสองลังใหญ่ๆนะคะ จัดเต็ม เสร็จสิ้นภารกิจจากร้านไทยนะคะ ไปต่อ ร้านไทยอีกร้านหนึ่งนะคะ ก่อนเดินทางไปร้านไทยอีกร้านหนึ่งนะคะ เราก็แวะซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนนะคะ เพื่อที่จะซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวนะคะ ให้กับครัวเย็นกับครัวเบเกอรี่นะคะ เขาสั่งซื้อนะคะ แล้วเราก็พากัน กินข้าวเที่ยงกันก่อนนะคะ ทุกคนเราไปได้แค่ ตอนนี้เราไปได้3ห้างแล้วนะคะ แต่เหนื่อยมาก เงินก็เริ่มจะร่อยหรอแล้วนะคะ พอมีคนมาซื้อของทางโรงแรมก็จะโทรสั่งเอานู่นเอานี่นะคะ เราก็ต้องซื้อตามที่เขาสั่งนะคะ ตอนนี้เราก็มาร้านไทยอีกร้านหนึ่งนะคะ ตามหาของไทย ไทยซุปเปอร์มาร์เก็ต ไปกันต่อร้านไทยอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านบ้านไทยนะคะ นี่นะคะ จากร้านนี้เราก็ได้ มะเขือ ร้านนี้นะคะก็เป็นร้านที่ขายของอินโดนีเซียนะคะ ของก็ไม่เยอะเท่าไหร่ มาซื้อแค่แครกเกอร์ที่เป็นสีๆนะคะของอินโด เสร็จจากร้านอินโดนะคะ พี่ก็ไปต่อที่ร้านเกาหลีนะคะ ในการออกมาซื้อของในแต่ละครั้งนะคะ พี่ก็จะต้องไปหลายๆร้านหลายๆซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพื่อที่จะตามหาวัตถุดิบไปใช้ในครัวนะคะ เพราะว่าบางทีบางร้านมันไม่มีของที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่นเต้าหู้อย่างนี้นะคะ ไปร้านไทย ร้านไทยไม่มีก็จะต้องไปร้านเกาหลีนะคะ ถ้าร้านเกาหลีไม่มีเราก็ต้องไปหาตามซูเปอร์มาร์เก็ตอื่นๆนะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะทุกคนซื้อของครบแล้ว ไม่ครบเท่าไหร่ แต่ว่าต้องกลับแล้ว ตั้งแต่เที่ยงจนถึง6 โมง